กราบสวัสดี FC TikTok Fanpage YouTube นะก็ผมทนายพัตร์นะวันนี้ อยู่กับคุณประสิทธิ์
ครับ
ครับก็ขอบคุณคุณประสิทธิ์นะฮะที่ไว้วางใจนะให้ผมดูแลคดีกู้ยืมนะ ในเรื่องนี้ก็ เป็นมายังไงทางจำเลย
ก็จำเลยนี่เอาการกันไม่ยอมจ่ายหนี้จ่ายสิน
อ่า
ก็ ผมแนะนำทุกคนนะครับที่ว่า ที่กู้ยืมเงินเข้าไปอ่ะออกคืนเขาด้วย
อืม
ไม่งั้นก็ท่านก็จะ ถึงขั้นเดือดร้อน
อืม
อันนี้ ผมกล่าวถึง จำเลยที่ว่า หรือไม่ก็โจทย์ที่ต้องการฟ้องนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ นายพัตร์นี่ ดีมากเลยครับผม เก่ง
อืม ได้ก็เคสนี้จริงๆก็คุณประสิทธิ์เนี่ย กับจำเลยเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนกันแล้วก็ถูกยืมเงิน แล้วไม่คืนแล้วก็คราวเนี้ย
ครับ
ประเด็นก็คือเราก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลในการฟ้องนะเพราะว่าถ้าปล่อยไป นะเราก็จะไม่ได้อะไรในส่วนนี้ซึ่งตอนเนี้ยที่ถามทางคุณประสิทธิ์เนี่ย ทางจำเลยเนี่ยเป็น เพื่อนที่ทำงานบริษัทเดียวกัน
เป็นเพื่อนที่ทำงานเลยครับ
อ่า
ก็ไว้ใจกันกะจะช่วยเพื่อน ในแบบว่า ขัดสนเรื่องเงิน
อืม
ไว้ใจมากเกินไป
แล้วคราวนี้ที่วันเนี้ย ก็เป็นการ เบิกความครั้งแรก
ครับผมครั้งแรกมากเลย
ก็ได้ครับก็ได้ประสบการณ์
ก็ได้ประสบการณ์แล้วได้ คำปรึกษาจากทนายดีมากเลยครับ
ครับ ก็ในเรื่องคำเบิกความเนี่ยปกติถ้าคดีแพ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเตรียมคำเบิกความให้ทาง ตัวความเนี่ยดูแล้วก็พิจารณาดูว่าลำดับเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะในการสอบถามแล้วก็ หลังจากคดีเนี่ยก็วันเนี้ยจริงๆก็ มีคำพิพากษาแล้วก็ ให้ทางจำเลยชดใช้นะฮะแล้วก็คราวเนี้ยในเรื่องขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือ มันจะมีการ ออกคำบังคับนะฮะซึ่งวันนี้ก็ผมก็พาทางตัวความไปออกคำบังคับเรียบร้อย ก็อาจจะมีการวางเงินนิดหน่อยซึ่งในหลังจากเนี้ย ทางศาลเนี่ย ในการคำบังคับจะมีการส่งหมายไปให้กับทางจำเลยเนี่ยภายใน45วันนับจากนี้หลังจากเนี้ยหลังจากที่จำเลยได้รับคำบังคับเนี่ยหากไม่ปฏิบัติตามนะฮะ ทาง โจทก์เนี่ยสามารถออกหมายตั้งบังคับคดีได้เลยซึ่งการตั้งบังคับคดีเนี่ย ศาลเนี่ยหลังจากสั่งอนุ